สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวนถั่วแล้วก็สวนแตงของเพื่อนนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ คู่หูคู่หานี่เองนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาดูเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กี่กิโลนะคะ แตงน้อยๆกำลังงามพี่น้องเอ้ยนะคะ เก็บเก็บมาได้สี่ห้าวันแล้วนะคะ ทุกคน เช้าก็เก็บเย็นก็เก็บนะคะ ธุรกิจส่วนตัวของแม่หลิงนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะทำแหน่ไม่ทำแหน่นะทุกคน เพราะว่าธุรกิจเราเยอะซะเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้ธุรกิจรัดกุมนะคะ พี่น้องเบิ้งสิ่งไปบอกแตงเด้อนี่ค่ะ เห็นบ่นี่ยังไม่พอเก็บเลยทุกคนมันยังน้อยอยู่นะคะ นี่ข้างล่างกับนี้ได้พี่น้องพี่นะคะ นางทำสวนถั่วแล้วก็สวนแตงกวานะคะ แตงกวาเล็กนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่แตงกวาใหญ่นะ แบบนี้แหละพี่น้องกินแซ่บนะคะกรอบกรอบกรอบเด้พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นปะนี่ยังไม่พอเด้ยังน้อยอยู่นะคะ กรอบกรุบๆเลยเด้นี่ สดๆจากสวนนะคะ เก็บขายทุกวันค่ะ โลละยี่สิบบาทเด้ทุกคนแม่นบ่ยี่สิบบาทเด้เนาะ
เก้าบาทเก้าบาท
ซาวบาทค่ะพี่น้องซาวบาทนะเบิ่งดูพุ่นนะตั้งโจโกจิเกอยู่พี่น้องเอ้ยปลูกง่ายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหังขี้คร้านมัดแต่ยอดมันนี่แหละนะคะ ได้แล้วนะคะ เก็บวันนี้ส่งวันนี้นะคะ ไม่ใช่เก็บวันนี้ส่งพรุ่งนี้ด้วยพี่น้อง เก็บแล้วก็แพ็คแล้วก็คือขายเลยนะคะ ทุกคน สดๆ มันจะได้แบบแซ่บๆกรอบๆกรุบๆเลยดิดอกเต็มเลยจ้ะดอกเต็มเลยนะคะ สวนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ฝั่งฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนถั่วได้ทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นบักถั่วด้วยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักแตงเนาะค่ะ จ้าทุกคนผลเก็บเก็บเก็บ
จ้างจ้างคนงาน
คนงานมาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะคุณ
ทดลองงาน
<laughs> คนร้องงาน
กินพร้อม
เก็บไปพร้อมกินไปพร้อมอิ่มพอดีแล้วค่ะ
ปลอดสาร
ปวดสับกินได้นะคะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะ เดี๋ยวเก็บก่อน
หวาน
เก็บก่อนนะคะนี่ค่ะ พี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเด้อ เป่าอย่างน้อยนะคะ เซ็ตเซ็ตเรากินโลดพี่น้องเอ้ย อืม กรอบ ใส่หมูชูรสหลายป่ะเนี่ย กรอบค่ะ
สองโลนี่ รอบละห้าโล
กรอบกรอบ สดๆจากสวน กับ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายโมงค่ะ ร้อนมากทุกคนค่ะ ประเทศไทยคือร้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยคุณ พนักงานกำลังเก็บอยู่นะคะ ฮ้อนพี่น้องบ่ไหว ข่อยเขาห่มก่อนเด้อข่อยสิเป็นลม สิเป็นลมพี่น้องเอ้ย
เอาอันพันเยื่อเด้อเยื่อ
คลิปนี้ก็ ลาแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ